ครับก็ขอสวัสดีพี่น้องปองปายทุกหม่องทุกบ่อนเนาะครับเนาะมื้อนี้ผม อ่าช่องเก้าสิบเก้าบ่าวชัยใจเกินร้อย พามาเบิ่งอ่า สา ซึ่งคุณลุงนะครับ เพิ่นได้ อ่าเขาเรียกว่า วูบนะครับตกสาหม่องนี้เสียชีวิต นะครับ ก็ได้เสียชีวิตมาได้ประมาณ สามเดือนสี่เดือนนี่แหละครับ แต่ดวงวิญญาณเพิ่นก็เฮี้ยนอยู่ นะครับ ดวงวิญญาณเพิ่นก็ยังอยู่อันนี้ผมพามาเบิ่งยงเว้นครับนี่สายำ สากว้างนะครับ สาปังไงเลยครับพี่น้อง <coughs> สากว้างนะครับ ซึ่งลุงเพิ่นตามเพิ่นไทบ้านเพิ่นเว้านะครับเนาะ เพิ่นก็ได้มา อ่าเบิ่งให้เบิ่งหน้านี่ล่ะ แล้วก็ รู้สึกว่าเพิ่นพลัดหลงตกจังไดบ่ครับ ตอนนั้นน้ำ น้ำค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับน้ำเลิกอยู่ น้ำเลิกนะครับ แล้วเพิ่นก็ได้ลม ลงตกลงในน้ำเนาะ ก็เป็นเวลาดังว่า สามมื้อ จังมีจังมีคนมาพบมาพ้อเนาะครับเนาะซึ่งก่อนหน้านั้นก็ได้ตามหาเพิ่น วันคือกันว่าซั่นแต่บ้านว่า ก็บ่เห็นจึงได้มาเห็นว่า ศพเพิ่นได้ลอยขึ้นอืดอยู่สาแห่งนี้นะครับ ก็เลยมาให้พี่น้องเบิ่ง ว่าความเฮี้ยนเพิ่นสิเป็นจังไดนะครับ เดี๋ยว อี พี ต่อไปผมจะมาถ่ายยามคืนนะครับ อันนี้ให้พี่น้องเบิ่ง นะครับ เนี่ย <coughs> ซึ่ง ผู้เพิ่นมาไต่กบไต่เขียดนะครับ เพิ่นเห็นบันหมาดกกไม้ต้นนี้นะครับ เนี่ย แต่ก่อนบ่ล่มนะครับ พี่น้อง เพิ่นมาไต่กบไต่เขียดไต่ปูไต่ปลาสานี่ล่ะ ได้หักล่มใส่เพิ่นเมื่อคืนนะครับ แต่บ่แต่บ่ได้โดนคนเด้ ละหักเฮิบลงมาทั้งทั้งที่ล่มก็บ่มีนะพี่น้อง นะครับ ซึ่ง ผู้หน้าผู้นั้นเพิ่นก็ ตกใจบ่ไงครับ ใน แลนนี้ อย่างนี้คือกัน เพิ่นคิดว่าลุงล่ะลุงผู้เพิ่นเสียชีวิตนะ ดวงวิญญาณเพิ่นนะครับ ความเชื่อเพิ่น ว่าเฮ็ดกกไม้ตัวนี้ล้มใส่ก็เลยได้ ต่างคนต่างไปบักไงนะครับแลนนี้บักไงเลย นะครับสานี่ก็กว้างนะครับ พี่น้อง นี่ล่ะ ก็เลยฝากพี่เอามาฝากพี่ฝากน้องมึงว่า ดวงวิญญาณของลุงเพิ่น นะครับ ว่า น่าจะเฮี้ยนคือเพิ่นว่านะครับ แต่ผมสิได้มาถ่ายยามมื้อคืนอีกทีนึง นะครับสิเป็น อี พี สอง พี่น้องก็จัง ถ้าชมถ้าติดตามมึงนะครับ เด้อนะครับจังได้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมแน่นะครับพอได้มีกำลังเอิกกำลังใจพี่น้อง นี่ครับ ซึ่งกกไม้ตัวนี้ปกติก็อยู่จังซี่นะครับเป็นปกติ บ่ได้หักบ่ได้หยัง แต่พ่อเพิ่นมาไต่กบไต่เขียด หึ่มลงเลยนะครับ เพิ่นก็จนตกใจแลน บ่คิดชีวิตคือกันนะครับเพิ่นว่ามันดวงวิญญาณของลุงนี่ล่ะผู้เพิ่นเฮ็ด กกไม้หักใส่ บ่ได้ล้มได้หยังพะนะครับเพิ่นว่านะครับยามมื้อคืนก็เงียบจังซี่ล่ะ แต่มันหักลงมาได้จังใด ครับ ผมก็เลยมา พาพี่พน้องมาเบิ่ง ไว้ก่อนเดี๋ยวผมมาถ่ายยามมื้อคืน อี พี หนึ่งสองนะครับ นี่ นี่ครับกกไม้ ที่ล้มลงนะครับ ล้มขวางสาเลย ซึ่งเป็นหมองหมองเดียวกันกับลุงเพิ่น เพิ่นได้จมน้ำลงหมองนี้นะครับหมองนี้เลิกนะครับเนี่ย มองซึ่งหมองนี่แหละหมองลุงเพิ่นได้จมน้ำลงเสียชีวิตกับหมองนี่ล่ะ ซึ่งก็ตรงกับกกไม้ต้นนี้พอดีนะครับ ซึ่งกกไม้ต้นนี้ก็หักลงหมองลุงที่ ที่ลุงเสียชีวิตแล้วก็จมลงหมองนี้แล้วก็ศพ ศพของลุงก็ ลอยขึ้นมาตรงนี้นะครับนี่ ซึ่งก็เลยก็เลยว่ามัน เพิ่นก็เลยคิดว่ามันต้องแมนแมนดวงวิญญาณของลุงเพิ่นพาเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดใส่นะครับ เพิ่นก็เลยหวาดกลัวกันไป ครับผมก็เลยมามีโอกาสมา ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งช่วงนี้ก่อนนะครับส่วน อี พี สองนะครับผมจะมาเกาะติดหรือว่าถ่ายทำยามคืนให้พี่พี่น้องเบิ่ง ผมจะมาวันพระ นะครับ ผมจะลองมาวันพระเบิ่ง พิสูจน์เบิ่งว่า ดวงวิญญาณลุงเพิ่นสิเฮียนคือว่าบ่ซึ่งหมองกกไม้ล้มลงนี่นะครับคือเป็นหมองที่เพิ่น ตกน้ำแล้วก็ศพเพิ่นก็ลอยขึ้นมานี่ลอยขึ้นหมองจุดนี้คือกัน นะครับ ก็คิดว่าคงสิเฮียนคือเพิ่นว่าบ่ เฮาก็จังติดตามไปพร้อมๆกันพี่น้อง สากว้างนะครับ สาบักกว้างเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันศิลหน้านะครับผมจะมาถ่ายทำ ยามมื้อคืน อี พี สองให้พี่น้องเบิ่ง พิสูจน์เบิ่งว่าดวงวิญญาณของลุง หรือว่าของคุณตาเพิ่นอยู่นี่ล่ะ เพิ่นสิเป็นจังใด ตามที่เล่าลือบ่ครับว่ากกไม้ตัวนี้อยู่ซื่อๆได้หักลงมาได้จังใด ซึ่งเพิ่นมาไต่เขียดไต่กบไต่เขียด เพิ่นก็บ่คิดนะครับเพราะว่าเพิ่นบ่แม่นมาไทบ้านนี้นะเพิ่นก็เลยมาไต่หาอยู่หากินธรรมดาตาม บ้านตามเมืองของเฮานะครับเพิ่นก็เลยมา เจอกกไม้ตัวนี้หกหักใส่เพิ่นก็เลยไป ถามคนอยู่ข้างเคียงเพิ่นก็ว่าเออดวงวิญญาณลุงเพิ่นอยู่นี่ นะครับ เพิ่นก็เลยหวาดกลัวบักไง นะฮะเพราะฉะนั้นผมก็เลยมา ถ่าย ให้ให้พี่น้องเบิ่งก่อนยามเว้นยามไม่ค่ำๆนะครับ เดี๋ยววันศีลหน้าผมที่มาพิสูจน์เบิ่ง มองนี้ละมองกกไม้หักนี่ละว่าเป็นจังไดนะครับพี่น้องก็จังคอยติดตามด้วยครับเด้อ ก็ฝาก อ่ากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ผมแน่นะครับ ผู้เขามาเบิ่งก็ได้ขอบคุญขอบคุณหลายๆบ่ว่าไกลว่าไกลเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าไทยว่าลาวก็ได้นะครับขอบคุญขอบคุณหลายๆก็อย่าลืมครับเดี๋ยว อี พี สองพอกันแน่นอนวันพระนะครับที่หม่องนี้ละ ผมจะมาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งจังถาติดตามเบิ่งว่าดวงวิญญาณเพิ่นที่เฮียน คือเพิ่นได้เห็นบ่ว่าอยู่ซื่อๆมันเป็นหยังกงไม้จังหักลงมานะครับ หักลงมาได้จังได ดวงวิญญาณเพิ่นอยู่ไส นะครับ อันนี้ก็เฮากับบ่ทัน ฮู้จริง แต่ว่าผมจะมาพิสูจน์ให้พี่น้องเบิ่ง นะครับ เอากันจังไดก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับเด้อที่เข้ามาติดตามก็ได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ นะครับ อ่าขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญครับพ้อกันใหม่คลิปหน้า อี พี สองครับดวงวิญญาณของลุงนี่แหละที่สระ นี่กลางทุ่งนาเพิ่นนี่แหละนะครับอ้าวขอบคุณขอบคุณหลายครับสวัสดีครับ